Hedi Slimane จัดลิซ่าประชันมิลานเรียกกระแสกวาดยอดทุกการพูดถึงแสงหน้าแฟชั่นโชว์ขณะ dispatch ที่ตามลิซ่าบ่อยๆ พอเห็นลุคลิซ่าในวันนั้นใส่ขาสั้นปุ๊บ โอ้โห บอกเลยประหลาดใจตุยเย่ไปเลยจ้ะ
안녕하세요. 아이스 매거진 구독자 여러분, 저 리사입니다. 제가 지금 더 현대 판교 팝업 스토어 셀린 어, 와 있는데요. 재밌게 돌다 갈게요.
กราบสวัสดีคนไทยลิลลี่ทุกคนครับผมนาย Channel มาแล้วจ้ะมาแล้วมาแล้วงาน Celine in Korea มาแล้วจ้ะฝันที่ไม่กล้าฝันถึงแม้ว่าจะมีหวังแต่ก็ไม่คาดหวังเพราะอะไร เพราะว่าตั้งแต่ลิซ่าร่วมงานกับ Celine มา นอกจากงานแฟชั่นที่ฝรั่งเศสเธอไม่เคยได้ไปงาน Celine ในเกาหลีเลย และยิ่ง Hedi Slimane มาเป็น head ของ Celine ยิ่งไม่กล้าฝันกับความติสของเฮียแกเลย แต่ถ้าว่าจู่ๆนะลิซ่าก็ได้มาร่วมงานเปิด pop-up store สำหรับผู้หญิงของ Celine อันนี้คือเกินใจมาก Hedi ทำการตลาดแนวใหม่เป็นอะไรที่ทุกคนนั้นช็อกมากเท่านั้นคือจบ
Oh my god!
เพราะปกติแล้วนะครับงาน Celine กับลิซ่านั้น คือถ้าไม่ถ่ายในสตูดิโอสำหรับลงปกนิตยสารก็จะต้องรองานปารีสแฟชั่นวีคเท่านั้นจริงๆ แต่นี่เป็นงาน Pop-Up Store แต่ว่าโอ้โห เอา Global Brand Ambassador ไปเดินสัตว์แฟดแล้วก็ติดโลโก้ Celine ตัวเท่าโอ่งมังกร ไม่ต้องบอกยอด engage ไม่ต้องสืบยอดขาย มันถล่มทลายอย่างแน่นอน และยิ่งเป็นครั้งแรกนะครับของลิซ่ากับงาน Celine ในประเทศแม่แดน Global Brand Ambassador ถิ่น K-pop ด้วยการเปิดตัว Women Pop-Up Store ของ Celine ที่เกาหลีใต้ โดยลิซ่าเนี่ยไปร่วมงาน พี อาร์ คือ Celine นี่เล่นใหญ่มาก งานลิซ่าในเกาหลีนะครับเอาจริงๆคือนับได้เลย ที่เป็นงานเดี่ยว แต่ละงานนี่ก็คือเป็นภาพจำหมด ไล่มาตั้งแต่ร่วมงานอีเวนต์ของ Moonshot ตั้งแต่ตอนนู้นเดบิวต์ใหม่ๆ แล้วก็มางาน Bulgari ในครั้งแรก แล้วก็ครั้งที่ สอง และครั้งนี้เองนะครับก็ได้คิวของ Celine แล้ว โดยสื่อปล่อยรูปออกมานะครับโอ้โหมีแต่รูปสวยๆทั้งนั้นเลย ถ่ายร้อยรูปก็สวยร้อยรูป สวยแบบไม่ต้อง edit เพิ่ม กองทัพสื่อนี่บุกแบบกวาดสื่อเต็มคาราเบล พร้อมอวยยศกันขั้นสุด ไม่ว่าจะเป็นสื่อบันเทิง สื่อซุบซิบ สื่อทั่วไป สื่อแฟชั่น หรือแม้แต่สื่อกีฬาก็มาเบิร์ดไม่สูเรียกว่า run ทุกวงการสื่อจริงๆ
Of course นิดหน่อย
ลิซ่าเยี่ยมชม Celine Women Pop-Up Store แห่งแรกที่ Korea at Hyundai เมื่อบ่ายวันที่ ยี่สิบสี่ กุมภาพันธ์ที่ผ่านมาโดยลิซ่านั้นเดินทางไปเยี่ยมเยียนนะครับ Pop-Up Store สำหรับผู้หญิงสาขาแรกของ Celine ที่ห้างฮยอนแด หรือว่าห้างฮุนไดที่ทุกคนนั้นรู้จักแถบชองนำของเกาหลีใต้นั่นเองครับ เธอไปด้วยลุคผมยาวไดตรงทำทรงหน้าม้าพร้อมกับเสื้อผ้าโทน dark แบบชิคๆพร้อมกระเป๋าสีเข้มจาก Celine ถ้ามีแบรนด์อื่นผสมเข้ามาก็คงจะแปลกอยู่ <laughs> ลุคของเธอวันนี้ก็คือ Hedi Slimane สาขาเกาหลีที่ไม่ต้องบินมา แต่ว่าอยู่บนตัวลิซ่าและเธอก็ถ่ายทอดงานออกมาได้แบบรู้เลยว่านี่คือลายเส้นของใครเธอมาด้วยลุค overall แบบชิคๆครับ match และ match มากดีมากจริงๆ สวยยันเงาจนสื่อบอกว่าสัดส่วนที่สมบูรณ์แบบระดับฟ้าประทานทำให้ทุกคนนั้นตะลึงว้าววัดซาน
มันก็ปกติของหนูอะค่ะ
ความเป็นลิซ่านะครับวันนี้เธอปล่อย charisma และ character ถ่ายทอดผ่านเสื้อผ้าโทน dark แบบวินเทจที่มีทั้งความเท่แบบชิคๆเพื่อบ่งบอกความมั่นใจความเป็น star ที่ถึงแม้ว่าชุดนั้นจะหนักแบบทำส่ง แต่เธอก็ปล่อยลุคน่ารักที่สะท้อนตัวตนของเธอผสมผสานได้แบบดีเยี่ยมคือ perfect มากรองเท้าสวยแบบลิซ่าขาสวยแบบลิซ่าหน้าม้าแบบลิซ่า celine แบบลิซ่าแฟตติดตามตัวแบบลิซ่าโอ้โห คือสวย
ค่ะ
แถมวันนั้นนะครับสื่อนี่เต็มเลยโซเชียลก็เทรนด์กันแบบซูเปอร์สตาร์ลากยาวมาวันที่สองจนคิดว่านี่มันเป็นงานแฟชั่น Celine ที่เกาหลีใช่ไหมเปล่าจ้ะมันเป็นงานเปิดแผงขายของที่ห้างจ้ะเธอ ความโพดโพก็คือมันเป็นงานเปิดแผงขายของในเก่า แต่กระแสวิ่งแซงเทรนด์แบรนด์ fashion week เมื่อวานไปสเบิร์ดเลยไหมสูป๊อดขักเนาะสูสงสารคนที่บอกว่าลิซ่านั้นขาลงในเกาหลีเด้บอดังเด้หุ่นหวยแทนสูเด้อุกอังแทนสูเด้อย่าเป็นไรไห้เด้อสู <laughs> นี่แน่ <laughs> ชุดนี้นะครับดูเผินๆว่าจะเป็นลุคที่ง่ายใช่ไหมล่ะครับคุณผู้ชมครับแต่เอาเข้าจริงๆนะมันไม่ง่ายเลยสำหรับงานออกสื่อที่ไม่ใช่ลุค private อันนี้ผมไม่ได้บูลลี่ใครนะครับแต่ผมจะพูดให้ฟังแบบเป็นกลางๆตามความรู้สึกของผมแล้วกันกางเกงของลิซ่านะครับทรงนี้นะครับเราเห็นคนใส่กันเยอะมากในปัจจุบันมันอาจจะเป็นเทรนด์ฮิตในช่วงนี้มันเป็นกางเกงที่เน้นโชว์ความเพรียวของขาแบบโค้งเว้าตามสัดส่วน body shape ซึ่งถ้าใส่แล้วมันไม่ปังมันก็พังได้เลยนะเธอซึ่งเราจะไม่ค่อยเห็นลุคนี้สำหรับงานทางการมากนะส่วนหนึ่งก็เพราะว่ามันสั้นมากซึ่งน่าจะเป็นปัญหาในการ compose ท่าต่างๆแต่ชุดแบบนี้นะครับมันก็มีข้อยกเว้นสำหรับคนที่มีรูปร่างที่ดีหุ่นที่ดีเวลาได้ outfit แบบนี้ถ้าไม่ดับก็ส่งไปเลยและผมมองว่าการเลือกชุดในวันนี้คือดีสะท้อนภาพลักษณ์ของ Hedi Slimane และก็ลิซ่าออกมาได้แบบโดดเด่นที่สุดแบบว่าวันนั้นใครก็กลบเธอลงไม่ได้พอลำพังแค่ยืนให้สวยเดินให้ strong แบบขาไม่โก่งหลังไม่งอ no cellulite ก็ยากแล้วนี่นั่งด้วยกางเกงขาสั้นแล้วก็ถ่าย live shortage แบบครั้งเดียวนอกสตูดิโอมันยากมากนะครับคุณผู้ชมเพราะหลายๆอย่างนะมันคุมไม่ได้เลยไม่ว่าจะเป็นอุณหภูมิหรือแม้แต่แสงรวมไปถึง activity ต่างๆที่จะต้องเจอตอนนั้นก็เรียกว่าทีมช่างสำหรับดูแลภาพลักษณ์คือ standby ตลอดเลยจริงๆส่วนถ้าใครคิดว่ามันง่ายก็ลองนั่งถ่ายสวยๆแบบว่าทำ live shortage แบบครั้งเดียวไม่ให้ภาพมันจมไม่ต้องถ่ายซ้ำถ่ายซากยังไงให้ได้ก่อนเพราะว่างานนอกสตูแบบนี้นะครับส่วนใหญ่เขาจะเป็น live action กันก็คือคุณจะต้องเก็บให้ทันถ่ายให้ได้ compose ให้ดีนั่นจะเป็นเหตุผลหนึ่งที่ทำไมว่างานส่วนใหญ่ถึงชอบอยู่ในสตูดิโอเพราะทุกอย่างคุมได้นั่นเองครับและการไปของลิซ่าในวันนี้นะครับลิซ่าบวกกับสไตลิสต์นะครับซึ่งเป็นคนที่ดูแลภาพลักษณ์แบบ real time คือทุกอย่างจะต้องสัมพันธ์กันหมดจะต้องมีความ professional ที่สูงมากๆในขณะช่างภาพบางคนถ่ายในสตูแท้ๆนะครับคุณภาพยังไม่ได้เท่านี้เลยบินจากเกาหลีไปปารีสเอามือถือไปถ่ายงานป๊อดเข็ดเลยนะสูอันนี้ไม่ได้แซะอันนี้ด่า <laughs> นี่แน่ <laughs> และงานที่ลิซ่านะครับเป็นงาน pop-up เมื่อวันที่ ยี่สิบสี่ ที่ผ่านมาเนี่ย อันนี้ความรู้สึกส่วนตัวนะครับ นอกจากจะกวาดหน้าสื่อได้แบบหนักหน่วงเนี่ยแล้วนะครับ เหมือน Hedi Slimane นั้นอยากจะลองของ แบบว่าตั้งใจให้ชนกับงานแฟชั่นที่มิลานที่จัดขึ้นในวันที่ ยี่สิบเอ็ด ถึงวันที่ ยี่สิบเจ็ด กุมภาพันธ์ยังไงอย่างนั้นเลย อารมณ์เหมือนประมาณว่ากะวัดไปเลยว่าใครจะกวาดหน้าสื่อได้เยอะกว่ากัน อะไรทำนองนี้เลยแถมในงานนี้เองนะครับลิซ่าไม่ได้มาดูไม่ได้มาชมอย่างเดียว เธอมาทำงานด้วยและจะเห็นว่าเธอนั้นถ่าย live shortage สำหรับ พี อาร์ Celine ไปด้วย หลายตัวเลยใน category นี้ ตัวนี้ขอเป็นความคิดเห็นส่วนตัวนะครับ ตรงนี้เหมือนกับว่าทาง Hedi Slimane นั้นต้องการที่จะให้ลิซ่านั้นอยู่ใน live action เพื่อแสดงความ professional ให้คนอื่นเห็น เพราะงานนี้เป็นงานนอกสตูคืออยากจะให้ทุกคนเห็นความ professional ของลิซ่าไปเลย ว่าเธอนั้นเก่งมากๆ เนื่องจากว่าการถ่ายภาพแบบนี้นะครับ ถ้าอยากได้แสงดีหน้าสวยภาพส่งทั้งภาพลักษณ์ของแบรนด์ หรือแม้แต่นางแบบเอง เราจะเห็นว่าส่วนมากจะอยู่ในสตูดิโอเกือบทั้งหมด งานนอกสตูดิโอเนี่ยก็ต้องมีการ set lighting โอ้ฉากเฉิกมากมาย เพื่อคุมแสงให้ดี แต่นี่ Hedi Slimane คือโชว์ความเป็น professional ของ Global Brand Ambassador ของเขาเลย ว่าไม่ได้มีการจัดฉากอะไรเยอะแยะมากมาย แต่คือเอาอยู่ และภาพที่ออกมาตามสื่อคือสวยทุกภาพ สวยคักไม่งามแขกมันมาสู่ และอีกอย่างหนึ่งที่จะต้องชมเลยก็คือ ทุกคนนั้นมีความเป็นมืออาชีพมาก ๆ ทั้งสไตลิสต์ที่ดูแลเรื่องภาพลักษณ์ของแบรนด์อย่าง Celine ที่ออกมาจัดความเรียบร้อยเพื่อให้กระเป๋านั้นเด่น ไม่เจอ charisma ของลิซ่านั้นกลบ ส่วนอีกคนหนึ่งที่ดูภาพลักษณ์พอเห็นลิซ่านั้นใส่สั้น แล้วก็นั่งลงก็คือกางเกงมันจ้ำเข้าไป ตามวิถีความสั้น ก็เลยเดินเข้ามาดึงฮึบฮึบให้กางเกงมันอยู่ในทรงในสภาพที่perfect ที่สุด ไม่ได้ว่าเออปล่อยปละละเลยนะ ไม่ได้มาเดินเล่นๆกินเงินเดือนนะทำงานนะไม่ได้ไปถือโทรศัพท์ถ่ายแคะแคะและส่งงานนะไม่เอานะไม่ใช่นะอย่างนั้นนะสาบส่งนะเธอ <laughs> แถมลิซ่าไปนะครับ จับแทบทุก product เลยใน category ของ Celine ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าแว่นตาน้ำหอมคือคุ้มเกิน ส่วนอีกคนหนึ่งนะครับที่ดูเหมือนว่าจะสนิทกับลิซ่ามากๆเลยในงานนี้นะครับ และเป็นที่พูดถึงอยู่ตอนนี้ แต่ว่ายังหาข้อสรุปไม่ได้ว่าเป็นใคร ผู้หญิงคนนี้นะครับถึงขนาดเดินไปจับมือลิซ่าแล้วก็คุยกับน้อง และก็มีสะกิดลิซ่าก่อนที่จะซูนคิง พร้อมกับโอบกอดเธอแบบเต็มแขนเลย ซึ่งลิซ่าก็หันไปฟอบพร้อมกับเอามือโอบแขนไว้ เหมือนกับว่ารู้จักกัน ตรงนี้นะครับข้อมูลบางคนเขาก็บอกว่าเป็นคนที่เคยดูแลแบ็คพิงมาตั้งแต่สมัยแต่ออนแต่ออกเลย บางส่วนก็บอกว่าเป็นทีมงานเก่าของ วาย จี แต่เอาจริงๆเป็นใครไม่รู้ เพราะเธอเป็นคนถ่ายรูปให้ลิซ่าแทบจะ real time ในด้านของสื่อเองนะครับก็ต้องยอมรับกันตรงๆเลยว่า Celine นะเตรียมตัวมาดีมาก การที่สื่อนั้นจะมารวมกันเป็นกองทัพแบบนี้ได้ คือมีการแจ้งไปเรียบร้อยว่าวันนี้เวลานี้แล้วก็มากันแบบพึบพับเลยทีเดียวครับ ส่วนคนที่ไปเดินห้างครับไปเดินอยู่เฉยๆแล้วก็ได้อารมณ์เจอลิซ่าเนี่ยโอ้โห คือ complete ไปเลย แม่จ๋ามันไกลมากบัตร เก้าพันหกร้อย no VAT ยังไม่ได้เท่านี้เลยจ้า คือ complete สุดๆ ดีใจด้วยนะจ๊ะ <laughs> ส่วนสื่อเกาหลีเองนะครับเมื่อวานเสนอข่าวกันหนักมากครับ แล้วก็ยิงยาวมาถึงวันนี้เลย แน่นอนครับว่าภาพที่ปล่อยออกมาแต่ละสำนักนั้นคือสวยมากเพราะเขาชมลิซ่าถึงหุ่นของเธอครับ แทบจะทุกสำนักเลย ไม่ว่าจะเป็นหุ่นฟ้าประทานอัตราส่วน เก้า ต่อ หนึ่ง ขนาดสื่ออย่าง Dispatch เองที่เจอลิซ่าค่อนข้างบ่อย ก็ยังบอกว่าทุกคนนั้นประหลาดใจกับอัตราส่วนของหุ่นเธอที่ยืนเด่นอยู่หน้า wall Celine อย่างสมบูรณ์แบบบางสื่อก็บอกว่ารอยยิ้มของนางฟ้าศิลปะแห่งเส้นผมและสายตาจากเธอไม่ได้เลยขาของเธอยาวมา เสน่ห์เกินต้านจริงๆ สวยไม่ไหว สวยไม่ซ้ำใคร นางฟ้าดอกไม้ happy วิตามิน คือคำส้มนี่โพดโพ่แม่สู ใจคอนี่ก็จะไปให้แฟนคลับอวยเลย คือชมเยอะมาก ชาวเน็ตก็เช่นกันครับ ชาวเน็ตชมขาของลิซ่านั้นหนักมาก คือขาสวยจริง ลิซ่าเป็นคนที่มีขายาวมาก เวลาใส่อะไรแบบนี้แล้วมันอู้สวย และนี่คือเรื่องราวที่ผมนำมาอัปเดตให้ฟังในคลิปคลิปนี้ครับ ขอขอบคุณสำหรับการติดตามและรับชมครับ และผมจะเจอกันได้ใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ สวัสดีครับ
안녕하세요. 아이스 매거진 구독자 여러분, 저 리사입니다. 제가 지금 더현대 판교 팝업 스토어 셀린 어, 와 있는데요. 재밌게 놀다 갈게요.